สวัสดีครับวันนี้มา รีวิว เต็นท์แอร์ กิติภูมิมุ้งแอร์กับ แอร์ JPX
บอกแม่เขาให้ซื้อหลังเท่านั้น
มาติด ตั้งให้ลูกค้าสุขุมวิท107ครับ
ตั้งไว้ ข้างนอกคนก็ตั้งไว้โน้น
นี่ครับ
ป้าว่าจะให้เอาหลังเท่านั้น
หลังเท่านั้นแหละครับป้า
ให้ไป
ติดในบ้านเลยครับในห้องเลย บ้านใหญ่ครับแต่ก็ใช้ แอร์นอนข้างนอก นอนดูข้างนอก มาดูข้างในนะครับมาดูข้างในครับผม ข้างในครับ ติดไว้ ข้างบ้านเลยครับเข้ามาข้างบ้านเลย ติดข้างบ้านเลยครับ เข้ามาข้างใน ตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับเนี่ย
ช่วง
สวยงามพระราม8
เดี๋ยว
บ้านสั่งซื้อก็ บ้านใหญ่โตครับ บ้านยังกับพระราชวัง ครับผมวันนี้ มาสุขุมวิท107ครับผม มาติดตั้ง กิติภูมิมุ้งแอร์ ติดตั้งแอร์เคลื่อนที่กับมุ้งแอร์ครับผม
โดยรวมนะ
นะครับ
แต่จริงๆถ้าว่าคนที่เคยใช้นะ
โดยรวมกำลัง test ความเย็นครับ
แม้กระทั่งความสูงความกว้างทำได้หมด
นี่ครับ ช่างกำลังทำครับเย็นแล้วครับเปิดแค่5 นาที เย็นฉ่ำแล้วครับ
เย็นอยู่แก เติมน้ำไหมแอนตัวเนี้ย
ไม่
ไม่ต้องเติมครับคุณป้า
น้ำไม่ต้องเติมเลยครับแค่ใช้ระบบหมุนเวียน
นี่ครับ
อ๋อเหรอ
ระบบหมุนเวียน
แต่เย็นเหมือนแอร์บ้านเลยครับ
เย็นเย็นมากครับผม
เย็นอยู่เย็นเย็นเย็นไหนท่อลมออกตรงไหน
เย็นถึงเลย
อันนี้จะเป็นท่ออันนี้ความเย็น
ครับผม
อันนี้จะเป็นท่อความร้อน
อ๋อ
สวัสดีครับ
ทำไมมันเย็นมันเย็นตรงไหนไม่เนี่ย
เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูใหม่นะครับ